ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาเตรียมต้มกาแฟมอคค่าพอตกัน ตวงน้ำให้ได้ 170 ซีซี แบบเป๊ะเวอร์ ก็จะนำกาแฟใส่ลงไปในหม้อต้มมอคค่าพอตแบบนี้ เอาด้ามเทมเปอร์กดลงไป สิ่งสำคัญที่ไม่ลืมคือตัวนี้ครับ ประกอบหม้อลงไปให้เรียบร้อย ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ